จังหวัดพระนครศรีอยุธยาจัดงานยอยศยิ่งฟ้าอยุธยามรดกโลกประจำปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ระหว่างวันที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ อุทยานประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยา เพื่อเฉลิมฉลองครบรอบ สาม ทศวรรษที่ยูเนสโกประกาศขึ้นทะเบียนอุทยานประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยา เป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรมเมื่อวันที่ สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยสามสิบสี่โดยจังหวัดมอบหมายให้สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดพระนครศรีอยุธยาร่วมกับสภาวัฒนธรรมจังหวัดจัดพิธีบวงสรวงบุรพกษัตริยาธิราชแห่งกรุงศรีอยุธยาและพิธีสักการะพระบรมสารีริกธาตุ จัดขบวนแห่ร่วมพิธีเปิดงานนำเสนอเหตุการณ์ในสมัยสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถ จัดกิจกรรมลานวัฒนธรรม พิธีเปิดงานโดยนายปรเมศวร์ งามพิเชษฐ์ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงวัฒนธรรม ลานวัฒนธรรมมีกิจกรรมการจัดแสดงศิลปวัฒนธรรมบนเวที อาทิ การแสดงโขนจากสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์ การแสดงลิเก ลำตัด ละครชาตรี หุ่นละครเล็กโจหลุย และการแสดงพื้นบ้านต่างๆ การสาธิตภูมิปัญญาท้องถิ่น อาทิ การตีมีด การปั้นหม้อดิน การทำขนมไทยโบราณจัดมุมเครื่องเล่นโบราณ เรียนรู้กลอนการผ่านวรรณคดี กิจกรรมของสถานศึกษา กิจกรรมรักผ้าไทยสานสายใยวัฒนธรรม สืบสานอนุรักษ์ศิลป์ผ้าถิ่นไทยดำรงไว้ในแผ่นดิน เป็นการแสดงแบบผ้าไทยนำโดยผู้ว่าราชการจังหวัด หัวหน้าส่วนราชการ เครือข่ายภาคธุรกิจเอกชน และเครือข่ายสภาวัฒนธรรม รวมทั้งเด็กและเยาวชน จัดลานวัฒนธรรมสร้างสุขพื้นที่สร้างสรรค์สำหรับคนทุกเพศทุกวัยการจำหน่ายอาหารและสินค้าทางวัฒนธรรม พร้อมทั้งจัดมุมถ่ายภาพเป็นที่ระลึก ผลการจัดลานวัฒนธรรมมีผู้เข้าร่วมงานมากกว่า หนึ่งแสน คน เป็นลานวัฒนธรรมที่นำทุนทางวัฒนธรรมในพื้นที่มาสร้างสรรค์คุณค่าทางสังคม สร้างรายได้ให้แก่ชุมชน ช่วยเหลือกลุ่มศิลปินพื้นบ้าน ส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัด และเกิดการหมุนเวียนเม็ดเงิน กระตุ้นเศรษฐกิจในภาพรวมของจังหวัดและประเทศ มีรายได้จากการจำหน่ายสินค้าทางวัฒนธรรมมากกว่า หนึ่งล้านบาทเป็นพื้นที่สร้างสรรค์สำหรับเด็ก เยาวชน และประชาชนได้ร่วมกันเผยแพร่ศิลปวัฒนธรรมให้เป็นที่รู้จักในวงกว้าง ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ ทั้งนี้การจัดงานได้รับงบประมาณสนับสนุนจากจังหวัดพระนครศรีอยุธยา กรมส่งเสริมวัฒนธรรม สำนักงานปลัดกระทรวงวัฒนธรรม และได้ปฏิบัติตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า อย่างเคร่งครัด